สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีหางหนูรุ่นใหม่ๆ ออกมาวางจำหน่ายอย่างมากมาย และในวันนี้ครับเรามีชุดหางหนูรุ่นใหม่ล่าสุดจากอีกหนึ่งแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันกับ VE ODO รายละเอียดจะเป็นยังไง แล้วมาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยครับ VE ODO เป็นชุดหางหนูรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง VE โดยงานนี้ครับทาง VE ได้เลือกใช้ชิป DAC ที่ได้ทำการปรับจูนและพัฒนา โดยจะรองรับการถอดสัญญาณเสียงในระดับ PCM 384 กิโลเฮิรตซ์ 32 บิต โดยตัวชุดหางหนูครับเขาจะมากับช่องสัญญาณหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรแบบมาตรฐาน พร้อมหัวสัญญาณ USB-C สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ โดยตัวสายจะเป็นตัวสายแบบ SPC-P เนื้อทองแดงชุบเงิน มีความบริสุทธิ์สูงทำให้นำสัญญาณได้เป็นอย่างดี การใช้งานก็ง่าย เพียงเราเสียบ USB-C เข้ากับอุปกรณ์มือถือ หรืออุปกรณ์ที่เราต้องการเชื่อมต่อ จากนั้นเรานำหูฟังเสียบเข้ากับช่องสัญญาณหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้ว ไม่ว่าจะฟังเพลงหรือเล่นเกม ก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆ โดยในส่วนของน้ำหนักของเจ้าหางหนูตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 7 กรัม ถือว่าเป็นหางหนูที่มีน้ำหนักเบา พกพาไปใช้งานได้แบบสบายๆ โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลามาแกะกล่อง VE ODO กันแล้วนะครับผม มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง แพ็กเกจตัวหางหนูมาแบบเป็นซองนะครับ และเมื่อเราแกะซองออกมาครับ เราก็จะพบกับตัวหางหนู จากที่ได้ลองจับครับ ตัวหางหนูมีน้ำหนักที่เบา ตัวขั้วสายจะเป็นวัสดุโลหะ ส่วนของวัสดุหุ้มสายสัญญาณจะเป็นยางเกรดคุณภาพ มีความทนทานยืดหยุ่น และจัดเก็บได้ง่าย และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ VE ODO แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น และในส่วนของแนวเสียงของ VE ODO นะครับผมต้องบอกว่าเป็นชุดหางหนูที่ให้เนื้อเบสที่มีความกระชับ แน่น ฟังสนุก เนื้อเบสลงได้ลึก speed เบสปานกลาง ย่านแหลมเขาจะเด่นนำ ดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล ในด้านเสียงร้องมีความใสชัด เสียงเนื้อร้องแยกออกจากชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน และในด้านของเวทีเสียงครับเขาจะให้ความกว้างและความลึกที่พอๆกัน การแยกมิติทำออกมาได้อย่างชัดเจน สัมผัสได้ถึงระยะของชิ้นดนตรีได้แบบสบายๆ และเมื่อได้ลองใช้เล่นเกมบนมือถืออย่างเกม Call of Duty เราสามารถได้ยินเสียงฝีเท้าได้อย่างชัดเจนทำให้เดาทางศัตรูได้อย่างแม่นยำ นั่นไงเสร็จโจรโดนเต็มๆ โดยรวมนะครับผมรู้สึกว่าชุดหางหนู VE ODO เป็นชุดหางหนู ตัวใหม่ที่ทำขึ้นมาให้ดึงรายละเอียดของเนื้อเสียง ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์เพื่อนๆที่กำลังหาชุดหางหนู ในราคาเบาๆ ที่ใช้สำหรับเล่นเกมฟังเพลงดูหนังบนมือถือได้แบบสบายๆ แถมยังได้คุณภาพเสียงในระดับ Hi-Res Audio เปลี่ยนจากคุณภาพเสียงเดิมๆที่ฟังผ่านมือถือโดยเสียบเข้ากับหูฟังโดยตรง ในราคาค่าตัวไม่เกิน 400 บาท เรียกได้ว่าเป็นชุดหางหนูสุดคุ้มเกินราคา ที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ในราคาเบาๆ หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดจากทางเรา Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิวชุดหางหนู VE ODO ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ